การเล่นในครั้งนี้นะคะ โอ้ ด่านครับ ไว้ ไปดีกว่า คือไม่มีบุญบา อะไรอะ อ๋อ โอเค โอเค ไม่ต้องหรอกมั้ง เนาะ แล้ว เออ ตกใจ โอ้ ยังไม่ได้เดินเลย ยังไม่ได้ทำเคสเลย อะไรกันครับเนี่ย ผมไม่รู้ครับผมอยู่คนเดียว ไหนมีใครพูดไปบ้าง เอ๊ะอะไรครับผม ผมไม่เกี่ยวนะ สคริปต์ไปก่อน เราไม่รู้เรื่อง เราอยู่คนเดียว อ่า มาเลย ที ดับเบิลยู นี่หรอ คนม่วงเหรอ มั่นใจเหรอเป็นคนสีม่วง มามามาไม่มีใครโดน จะเป็นทอด นั่นไง โอเค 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 ไม่เป็นไร นายไม่ต้องกลัว เราจะฟื้นคืนความยุติธรรมให้กับนาย เอง เฮ้ย อะไรอ่ะ มันทำยังไงวะ อ่ะ โอเค มา อ่ะ โอเค มา เสร็จแล้ว ก็เคยเป็นปั๊บลากศพมาแล้วเนี่ย ลากไปอยู่ เอาไม่เลยเอ้ย ตก ดู ฆ่าคนไม่เว้นวันเลย ฆ่าคนไม่เว้นเวลาเลย ยังไงครับคุณ คนมั่ว เคยมีคนบอกว่าเป็นคุณนะ คุณมั่ว ไง เพื่อนพูดอะไรบ้าง เนี่ย เพื่อนบอกว่าคนสีม่วง คนสีม่วง อ่ะ อ่ะ เราเชื่อเพื่อนก่อน อืม ตรงก็คือตรงถึงแค่เพื่อนอาจจะแบบว่าพูด พูดถูกก็ได้เนี่ย แต่ยังไงก็ต้องโหวตเธอด้วยนะคะ เธอ เธอน่ะ ไปโบยเพื่อน อ่ะ เอาไรนี่ ไม่ คือเพื่อนจะตายกันไปหมดแล้ว ก็จะเอาง่ายๆ อืม ไม่นะ มันจะตายกันไปหมดแล้วนะ <coughs> เสียงหายเลยทีเดียวนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองดาวเหรอ เฮ้ย <coughs> จะกดทำไมเนี่ย อืม อืม มาไหนไหนไหนมีเรื่องอะไร S I O หรอ ไหน นี่หรอ ไม่ไม่ใช่หรอกมั้ง S L ไม่ใช่ S I O โอเคอ่ะมามามา อืมโหวต โหวต S I O ก็ได้อืม S L ไม่ใช่ S I นี่ คนมันลืม เยี่ยม อืม ชุบแป้งทอดไปซะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ คุณโบยนะเนี่ย โอ้โห ว่าแล้วต้องเป็นไอ้คนม่วงอ่ะ ตายแล้ว เออ มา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  เป่ง ไปเลย ไปต่อไปการเถอะกลางเงาะ อือหือ ฉันต้องไปเป็นใหม่แล้วเลย นะ นี่แหละดูดีมาก อืม มีอุนจิด้วย อืม เอาไปดูหัวใจดีกว่าไหมหรือว่าจะวันนี้อันนี้มันดูหัวเธอไม่เอา อืม อืมงั้นพูดแน่เลยอ่ะไป อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งขอขอขออีกสองคนอะขอ เร็วเร็ว อ้าวไปแล้วเหรอ อืม เอาดีๆมันอาจจะมีโอกาสที่จะชนะบ้างนะ เนี่ยบุญบาวาสนาไม่มีเลยอะทำไมยังไม่ได้เป็นแบบ ฆาตกรเลยน่ะ ไม่ยุติธรรมอุ้ย นี่เฟซเลยอยู่นี่ ยึบ มามามา แกก็เอออยู่ทำไง เนี่ยได้ทำทำอย่างนี้ได้เอง แน่จ้ะเอ้าอีกแล้วอ่ะอะไรอ่ะ จะทำอะไรแบบนี้ไม่มีเลยเหรอเนี่ย โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนจะศพเลย อืม ใครคุณว่าใครซีโอเหรอ ไหนใครซีโอ ไหนวะ ไหนวะซีโอแกอะ แกมั่วนะเนี่ย L L L เหรอ แกว่า L เหรอ มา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  L ก็ L ค่ะปะ อ้าว อุตส่าห์ว่าเสื้อเพื่อนสีแดงเพื่อนสีแดงโดนชุบแป้งทอดไปแล้ว อ้าวไม่ได้เป็น ข้าไม่ได้เป็นนะ สงสัยจะเป็นคนเนี้ยคนนั้นน่ะเออ คนที่เขาโบยมานะคะ ไม่ที่เขาไม่ได้อาจจะโบยหรอกมั้ง เอาทำยังไงวะเมื่อกี้เมื่อกี้ทำไงอ่ะอ๋อ เขียนหน้าตาใช่ไหม อาจจะฉันออกจะอุบาทเฮ้ย <laughs> ตายอู้ ทำไมทำไม นี่ไอ้ส้มมันต้องคือไอ้ส้มแน่ๆ เอ ดี เอ็ม โบยคนหนึ่งไปทั่ว ไอ้ส้มแน่ๆต้องเป็นไอ้ส้ม ไอ้ส้มแน่ๆนอน ไป ถ้าส้มไม่ใช่ก็ขอกราบขออภัยด้วย สงสัยจริงๆที่เพื่อนบอกมันคืออะไรกันนี่ อืม ไม่มีใครอะไรใครเลยนะคะ ไม่มีใครถูกชุบแป้งทอดเพราะทุกคนเสมอกัน ไป แล้วเพื่อนคือรู้ได้ไงอ่ะที่เราเออ ฆาตกร อีกสองเอ้ยอีกสามตัวสิ ฆาตกรมีสามตัวนี่ น่าไอ้ส้มเห็นไหมบอกละอืม โอ้ย มา ไปแล้ว ชีชีชี มาเพื่อนกำลังกลับมานะคะทุกคน อืม อ่าเพื่อนกำลังกลับมานะคะ แต่ตอนนี้นะคะเหลืออีกสามคนนะคะจะโอ้โอ้โห มาพร้อมเพรียงกันจริงๆเลยนะ อ่ะสิบห้าแล้วหัวหน้ากดค่ะหัวหน้า อ่า หัวหน้าหัวหน้า เร็วก่อนมันจะออกเร็วหัวหน้าเร็ว กัปตัน กัปตันอเมริกาของเรา น่ะ ดืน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  เอายังอีกเหรอ ใครใคร ได้เป็นสักที ตายค่ะ เย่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  ตอนนี้มี quest เนาะเออมีไหม มีคนทำจรวดเหรอ เขาต้องจำนะคะ อ้าว เดี๋ยวเรามาเจอกันเองเฉย คือเดินเดินแบบเดินได้แบบเงามาก อืมอืม อุ้ย ตกใจหมด เฮ้ย ผมไม่ได้ฆ่านะแค่ผมไม่เกี่ยวนะแค่ ถ้ามันโบยเราเนี่ยเราจะตอบกลับได้เลยนะคะว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่ได้อยู่กับพวกมันเลยนะ อ่า what อะไรอีก Where he going เขาอยู่ที่ไหนมาก่อนหน้านี้ คือแปลได้แค่นี้แหละเนาะ ปะปะปะ skip ปะ ไป skip skip ครับ skip ผม skip ครับ วี โอ หรอ ใครคือ วี โอ <laughs> มามามา อ้าว เขาถูกชุบแป้งทอดเหรอเนี่ย เขาไม่ได้เป็นนะ อ่ะตอนนี้นะคะ ฆาตกรของเรานะคะ ก็ยังอยู่นะคะ อืม โหมดอะไรเนี่ย เหมือนโหมดอะไรสักอย่างนะคะ อุ๊ย เนี่ยก็กดขัดจังหวะไง อ้าวยังไงฮะ ยังไงฮะฮะ จะเอายังไงกับฉันฮะ What เย็ดเย็ดเย็ด what what C O N C C อีกแล้วเหรอ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่แน่บวชไปเลยบวชมั่วตัวเลยบวชมั่วตัว โอ้ย ชุบแป้งทอดไปเลย ไอ้นี่นี่ เหยียบไปเลย คือยังไม่ได้ทำอะไรไง กระทั่ง ความไว้ใจนี่ฮะความบริสุทธิ์ของเรา อ้าว คนตาย โอ้ยฆาตกรยังอยู่นะคะตอนนี้ อ่ะมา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 เราจะไม่มีข้ออะไรทั้งนั้นนะคะ เราจะรอเขาพูด ดับเบิลยู อี หรอ แกอย่านะ นี่หรอเพื่อนเราใช่เพื่อนเราเป็น มามามาโหวตเพื่อนตัวเองแล้วค่ะปะ ปะโหวตเพื่อนตัวเองปะ อ่ะปะ ขอโทษเพื่อนแต่เราทำมันกับนายอย่างนี้ไม่ได้ เราขอโทษ เราขอโทษ เพื่อนเราขอโทษ แต่เราจำเป็นต้องทำ เพื่อสังคมที่ดี <laughs> อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนขนาดนี้จะฆ่าได้อย่างไรนี้ มา ผมจะโบยให้คุณ คุณน่าจะเป็นคนทำนะคะ อืม ก็ทุกคนก็จะเห็นเป็นคนนี้นะ คนนี้เลยตาคิ้วนะคะ อืม เขาน่าจะไม่รู้ว่าเราทำอ่ะ เพื่อนค่ะ อุ้ย เพื่อนฆาตกรเราไปหมดแล้วเหรอ What ซี เอ ไม่จริง ไม่จริง นั่น เห็นไหม มันก็แพ้อยู่ดี มันก็แพ้อยู่ดี เอ๊ะ เยี่ยม ฉันเป็น ก็ได้ ดื้อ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  อืม ตายอีกแล้วว่าทำไมเขาแบบนี้เนี่ยฮะปีลูก ปวดหัวเลยด่ะ นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร คืออะไรอ่ะ ไปก่อน <laughs> ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนี่ อืม ไม่ได้เป็น นั่นไง มันจะเป็นแค่หนึ่งครั้งเว้ย ไอเฟด ไอเฟดเนี่ย ไอเฟดเนี่ย จะเจอนะ ไอเฟดเนี่ย ไอเฟด อ่ะไป อ่าดูชีพจรของแต่ละคนด้วย อืม ฟ้า อย่าไปติดใครมาก อุ้ย เฮ้ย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  อืมอืมอืม มาเลยครับ เจอศพครับผม เจอศพครับ คุณ คุณขาวใช่ไหม คุณเป็นคนทำใช่ไหม ผมเห็นคุณลับๆล่อๆน่ะ วัด วัด ไม่ต้องมาวัดหรอกค่ะ คุณไม่เห็นหรอกค่ะ เพื่อนคุณตายน่ะ เพื่อนคุณตายน่ะ มั่นใจเลยว่าใคร พี ไอ พี เนี่ย เห็นปะ เนี่ย มีแต่คน พี ไอ เนี่ย อืม นั่น ฮ่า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 ตายไปเลย ออกไปจากยานของเราบัดเดี๋ยวนี้ ใช่ไหม ใช่ นั่นไง นั่นไงเห็นไหมผมมันเท่ เห็นยืนลับๆล่อๆ เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวจิ้มตาแตกเลย นี่นึกว่าผมโง่เหรอครับ ผมเป็นแบบ กาจิระ ทุย ทุยอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไร อัจฉริยะ เออ อัจฉริยะ เฮ้ย เฮ้ย จะกดหาพระแสงอะไรคะ อืม ค่ะ ค่ะ วี วี โอ เหรอคะ คุณหรือเปล่า เอา นั่นไงบอกบอก วี โอ จะเป็นตัวเองซะ โอ้เนาะ ปือตึงแบบ แปง โอ้ย ถ้าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอกราบ อ้าว ไอ้นี่จะไปทำไม สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ แล้วก็มาชมคลิปกันใหม่นะจ๊ะ สาวๆ ไปละ <laughs>